แล้วนะพี่ไทยขา
จ้า
นี่นี่ลาไปละโอเคมาเจอกันใหม่นะตัวน้อย
โอเค see you next time.
เจอกัน นี่หนุ่มๆเต็มไปหมดเลย เอาพี่
เออ
เอาหน้ากากออกได้เชิญตรงนี้
โอเค
นี่นะจ๊ะเราก็กินนะกินอาหารร้านเมียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะแซ่บเวอร์เวอร์วังมาก
เป็นไง
เวอร์วัง
โอ้ยอร่อยมากตำถาดเวอร์วังนี่เรากำลังจะเดินไป
เขาเขามองกันทั่วเมืองแล้วเองก็พยายาม
เออดีแล้ว
เหรอ
หน่อย
ดีแล้ว
เออ คนเขามอง
เสียงหน่อย
เขาไม่เคยเห็นคนสวยก็เลยมองมาทางนี
เออเดี๋ยวเขาจะลุก้คืบเอาละ
เออ เขาไม่ได้มองกระตืบหรอกนะ แต่ว่า
เดี๋ยวก็ตืบเอา ดูสิเนี่ยเดี๋ยวก็ตืบเอานะ
<laughs> เขามองมานะคะ โอเคเออโอ้ยดูสิเขามากินเบียร์กันน่ะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มากินบงกินเบียร์กัน
ด้วยเราไปนั่ง เราไปนั่งดื่มไวน์กันไหม
เออ จะไปจิบไวน์เหรอ ไปจิบเบียร์เหรอแต่ห้าแล้วแหมชีวิตดีดีเนาะ <laughs> เอาพี่สุนีมาทางนี้
ดีโนด ช่วงนี้
เดินเอาอากาศดีเนาะนี่มันหายหายร้อนแล้วเนี่ย หายร้อนแล้วนี่ก็ร้านอาหารเต็มไปหมดที่ร้านนี้ยังไม่เปิดนะโควิดหลังโควิดยังไม่เปิดนะ
เราไปเดินโอของไหม
ไม่มีปัญหา
อืม หลังโควิดยังไม่เปิด
ห่อสมบัติเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ย รู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าไอครีมนี่ก็ได้
พี่สุนีใหญ่แกอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าแกก็จะมา
เฮ้ยสุนีเอ้ย
อาทิตย์หน้าไปเดินไปเดินโอ
อีก
เอออาทิตย์นี้ก็โดนได้
ของกัน เออ
ถ้าอยากยังมันอากาศดี คนเขาไม่กินเยอะเขาไปกินแบบคาเฟ่คาเฟ่นี่ไง
ใช่ใช่ โอ้เยอะมาก
มาก